น้องคนสวย เย้ ไปไหนจ๊ะ
ครับ
ไปไหนครับ
ไป เราจะไปฟาร์มข้าวครับ
มาใครครับ
มากับแฟนครับ
เอ้า ทำไมทำงั้นล่ะครับ ผมมันไม่ดีเหรอ คบมานานยังครับ
เอ่อนานแล้วค่ะนานแล้ว
ผมขอเป็นมือที่สามได้ไหม
อ่ะฮะ ได้เหรอคะ
ได้ไหมล่ะผมว่า
อืม พี่พี่ร่วงไปคุยเลย
ลองถามแฟนดูไหมครับลองถามแฟนดูไหมว่าสมมติว่าถ้าถ้าคุณมีอีกคนหนึ่งอาจจะได้ไหมลองลองถามดูครับ
อ๋อ
<laughs>
ครับ
ไป
พี่เขาบอกว่าเขาจะเป็นมือที่สาม
บอลเลขอะไรครับบอลเลขอะไร
อ๋อ
เลขสิบครับเลขสิบ ได้ไหม
ฮัลโหลครับพี่
เรารักกันสามคนได้ไหม
เออ อ๋อหอ มันจะอบอุ่นเกินไปนะอันเนี้ย
ผมมีรถให้คุณใช้ ระหว่างที่คุณแบบขับมาแต่งกันเนี่ย คุณต้องขับไทยคานอะแบบหรูๆอะ
อ๋อ ไอ้แต่ว่าของหนูมันเปิดประทุนด้วยนะเนี่ย
เปิดประทุนเหรอครับ งั้นคุณรอผมแป๊บ คุณเจอเด็กแว้นที่ว่ายกหน้าเก่งๆเนี่ยเจอผมเนี่ยเสียทุกรายอะผมบอกเลย ผมทำรอบตัดนะครับผมยกจนรอบตัดอะ
ของหนูมันไอ้นี่เลยดิแบบเอารถยนต์ยกล้ออ่ะพี่ทำได้เปล่า
คุณเจอเคยเจอกายกรรมไหมครับแบบที่แบบ ยกคนลอยด้วย มืออะครับมือเปล่าอะ ไง
ฮะ
ฮะ
ของของแท้ครับผมอะเดี๋ยว
ฮะ
แปลกแปลก
ผมเก็บรถก่อนครับผม
แปลกแปลก
แปลกๆละ
บอสมี
ยกคนด้วยมือเปล่าไหมครับ
แซด โฟร์ แล้วก็ไทคานครับ
ส่งส่งมาเลยข้อความเลย เฮ้ยควายตายอย่างโง่เลยเฮียมึงนี่สภาพมึงนี่เหมือนเหมือนควายอะไอสัตว์ ทุยเฮียเป็นได้ไงวะมึงคนโง่อย่างมึงไม่ควรจะเป็นนะเฮียทีซีไอ้เฮียกระจอกเอ้ย
เปิดเปิดรถ เปิดรถเปิดรถ
มีข้าวไหมครับมีข้าวไหม
มีข้าวมีมีค่ะมี
เราสร้างดักแชทอยู่สามคนไหมล่ะว่าคุยแบบแชทกลุ่มอะ
โอ้ โห
<laughs>
family อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับคุยแบบครอบครัว
ครอบครัวเลยนะ
ใช่ครับผม
พี่ พี่กระเป๋าอะไรคะ
เลขสิบครับ ขอบคุณครับผมสำหรับอาหารมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
ให้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ะให้เลยก็ได้ค่ะถือว่ามิตรภาพ Family
สวยครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับสองคนเนี่ย
หนูชื่อดาวเหนือครับ
อีกคนหนึ่งครับ
อ่าชื่อหยีค่ะชื่อหยี
ผมชื่อ หยองนะครับผมหยองลูกหยี
หยอง ฮะ หยองลูกหยีแปลกแฮะ
แปลกจริง
อืม
ทำอะไรครับปกติเนี่ยก็คือทำข้าวทำรอบเมืองเหรอ
อ่าปกติเหรอคะยืนยืนเหม่อที่นู่นนะคะ เอ เอฟ เค มันก็เข้า บอ
เพื่ออะไรครับทำไปเพื่ออะไรวันนี้ อันนี้คือรถนี่ของคุณเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โหตึงเกินยืนร้อยห้าสิบเหรียญเลยเหรอครับเนี่ย แป๊บนึงครับ
สายยืนเหม่อกันอยู่แล้ว
ผมไปทำธุรกิจก่อนแล้วเจอกันนะครับ
โอเคค่ะเจอ
ครับผมขอบคุณครับ อะไรบ้างนะ
ห้าขวบแล้วครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ในแชท
ใช่ครับ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
สองสองอันล่าสุดครับข้อความ
โอเค เป็นฝูงเลยเขาอะ สามห้าไทยคานหนึ่งสี่เก้า แซด โฟร์ สามห้าไทยคานหนึ่งสี่เก้า แซด โฟร์ ไทยคานสามเก้า สองเก้าหก สามห้าไทยคานหนึ่งสี่เก้า แซด โฟร์ สามแปดหนึ่ง
เป็นไรครับครับ
อาหารหมด
โง่ครับโง่
แต่แต่ไม่ต้อง
น้องชื่ออะไรอะ น้อง อ้าว
ผมไอดีสามห้าครับพี่
อย่าพี่มีอารมณ์นะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
โหเบ้านี่คืออะไรครับเบ้านี่คืออะไรโหเบ้าเนี่ย มาแฟนเหรอครับคนสวย
ไม่ค่ะเพิ่งเจอค่ะ
อ๋อ เอ้ยเขาเอาแซดโฟหรือเฮียอะไรวะ ไอดีสามห้าเขา
เช่า
เอา
ให้เช่ารถหน่อย
แซดไอ้ธนาคารใช่ปะ
ไทยคานครับไทยคาน
เอากี่ใบครับ
เอาใบหนึ่งครับ
เลขยี่สิบหกครับ
เท่าไหร่
ดามาดามาจิมิจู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 จูจูเฮ้ยมาดิพี่คิด เออโอ้ชีวิต
สิบเอ็ดครับ
แล้ว ไอ
ใช่
บ๊ายบาย
เสียงเบาอะไรวะผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
เหมือนเดิมหมดทุกอย่างยังไม่ได้ปรับอะไรเลย
ฮัลโหลครับ
อ๋อตรง เอ็น พี ซี ใช่ไหม
ติดมโนอีกแกไปฟังเสียงช่องคนอื่นมาแล้วมารวมกับช่องผม
พี่ครับพี่
ไหวปะ
ผมผมขอตังค์สักห้าพันได้ไหมพี่ผมจะเก็บไปเช่ารถอะ
อ่ะอะไรนะครับ
ผมผมขอตังค์สักห้าพันได้ไหมพี่ผมจะเก็บไว้พาวรถอะพี่ชาย
นี่ไงมากระสาวเนี่ยขอสาวดิ
ไม่ผมเพิ่งเจอเขา
ผมเพิ่งเช่ารถให้เขาเนี่ย
อ้าว
ใช่ใช่
ไม่ทำงั้นนะ
พี่ชาย
จกปูนไงจะไปจกปูนคุณคุณซื้อปูนไหมล่ะ
มีแต่ปูนเหรอครับ มีซื้ออื่นไหมล่ะ
ซื้ออะไร
มีอะไรขายบ้างล่ะครับ
ปูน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 
นอกจากปูนเนี่ยมีอะไรดีครับผม
ก็ดีทั้งตัวเอาอะไรอ่ะ
จริงเหรอครับ
เอาหยอกเล่นหยอกเล่นครับหยอกเล่น
ผมพิสูจน์นะผมบอกก่อนนะ
หยอกเล่นหยอก
เอาง่ายๆผมพิสูจน์นะ โดนขึ้นมาอย่าร้องนะน้อง พี่เนี่ยของจริงอ่ะในวงการเนี่ยเขารุ่นล่ำลือกันนะเขารู้เรื่องกันนะน้องเอาง่ายๆคือเขาลือนะเขาลือกันให้แรดให้แรดอ่ะเอ้ยให้แซบอ่ะเอ้ยให้แซดอ่ะเขาลือกันนะเขาลือกันนะลืมลืมลืมอ่ะน้องโห